ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Auto Review ของผมวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ไม่ใช่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เหมือนทุกครั้ง แต่เป็นสิ่งที่กำลังเขย่าวงการไม่เพียงแค่ในโลกเทคโนโลยี แต่ยังรวมถึงทั้งภูมิภาคอาเซียนด้วย สิ่งที่ประเทศลาวเพิ่งเปิดตัวออกมาทำให้หลายประเทศตั้งแต่ไทยไปจนถึงสิงคโปร์ถึงกับอึ้ง ประเทศที่มักจะสงบและไม่ค่อยเป็นข่าวบนเวทีโลก อยู่ๆก็ประกาศเปิดตัวเทคโนโลยีทางการทหารที่ดูเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟ โครงการนี้มีชื่อว่า Project Black Falcon หรือ เหยี่ยวดำ และในวิดีโอนี้เราจะมาคุยกันอย่างละเอียดว่ามันคืออะไรประสิทธิภาพเป็นอย่างไรจุดเด่นอยู่ตรงไหนรวมถึงราคาที่อาจเกิดขึ้นถ้าถูกผลิตในอนาคต เริ่มกันเลยครับ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงเวียงจันทน์ประเทศลาวได้มีการจัดขบวนพาเหรดทางทหารครั้งใหญ่ และในงานนั้นพวกเขาได้เปิดตัวสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด อากาศยานไร้คนขับขนาดใหญ่สีดำสนิทมีปีกทรงมุมเหลี่ยมและมีแสงสีฟ้าเรืองรอบขอบลำตัว ดูล้ำยุคเหมือนเครื่องบินในอนาคต ตอนแรกผู้คนไม่แน่ใจว่ามันเป็นของจริงหรือเป็นเพียงแบบจำลอง แต่เมื่อการสาธิตเริ่มขึ้นทุกคนก็เข้าใจทันทีว่านี่คือของจริง เราเรียกมันว่า Project Black Falcon และระบุว่าเป็นโดรนสเตลที่พัฒนาโดยฝีมือคนลาวเอง ใช้สำหรับลาดตระเวนโจมตีระยะไกลและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าดูจากดีไซน์ภายนอกมันมีลักษณะคล้ายเครื่องบินสเตลสมัยใหม่ อย่าง อาร์ คิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ของสหรัฐอเมริกาหรือชาร์ปซอสของจีนตัวเครื่องเป็นทรงปีกบิน Flying Wing ซึ่งช่วยลดการสะท้อนของสัญญาณเรดาร์ ผิวภายนอกเป็นสีดำด้านเพื่อดูดซับคลื่นเรดาร์ แต่สิ่งที่สร้างความประหลาดใจที่สุดคือ ต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่าปกติอย่างมหาศาล ทางการลาวอ้างว่าใช้วัสดุคอมโพสิตที่ผลิตในประเทศและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากซัพพลายเออร์ในภูมิภาค ทำให้ต้นทุนลดลงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับโดรนแบบตะวันตก ในแง่ของสมรรถนะถึงแม้ว่าทางการลาวจะยังไม่เปิดเผยข้อมูลทางเทคนิคอย่างเป็นทางการ แต่ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่ามันอาจมีช่วงปีกประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ เมตร และบรรทุกน้ำหนักได้ราว สอง ตัน ซึ่งถือว่าใหญ่มาก ถ้าเทียบกับโดรนระดับกลางถึงใหญ่ เช่นวิงลุง ไอ ไอ ของจีน หรือเบรักตาอาคินชีของตุรกีในการสาธิตโดรนลำนี้สามารถขึ้นบินโดยอัตโนมัติ บินนวลทำการเคลื่อนไหวหลบหลีกและลงจอดอย่างแม่นยำ ซึ่งบ่งบอกว่าระบบควบคุมการบินอาจมี เอ ไอ ช่วยรักษาสมดุลและควบคุมการเคลื่อนไหว เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบอย่างน่าทึ่งสำหรับโดรนขนาดนี้ ซึ่งอาจบ่งบอกว่าใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ผ่านการปรับลดเสียง หรือเครื่องยนต์ไฮบริดที่ออกแบบมาสำหรับงานสเตลโดยเฉพาะ ผู้สังเกตการยังเห็นช่องระบายความร้อนแบบพิเศษ ซึ่งใช้ลดลายเซ็นความร้อนจากอินฟราเรด ถือเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเกินคาดสำหรับประเทศเล็กๆแบบลาว คำถามใหญ่คือแล้วใครช่วยลาวสร้างมันขึ้นมา แม้จะไม่มีประเทศใดยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่มีข่าวลือว่ามีบริษัทเทคโนโลยีต่างชาติให้ความร่วมมือในบางส่วน อย่างไรก็ตามแม้จะได้รับความช่วยเหลือการที่ลาวสามารถประกอบและพัฒนาเครื่องได้เองภายในประเทศ ถือว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำหรับความสามารถโครงการ Black Falcon นี้น่าจะเป็นโดรนแบบหลายภารกิจ ไม่ได้ใช้แค่ลาดตระเวนแต่ยังติดอาวุธได้ด้วยเช่นจรวดนำวิถีระเบิดอัจฉริยะหรืออุปกรณ์รบทางอิเล็กทรอนิกส์ หากข้อมูลนี้เป็นจริงมันจะเป็นโดรนที่ทำได้ทั้งสอดแนมและโจมตี โดยลาวอ้างว่าสามารถบินได้นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงและมีระยะปฏิบัติการใกล้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอจะลาดตระเวนทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนได้เลย ในส่วนของราคาถือว่าน่าสนใจมากเพราะลาวไม่ใช่ประเทศร่ำรวยการผลิตโดรนไฮเทคแบบนี้จึงต้องใช้งบประมาณมหาศาล แต่รัฐบาลลาวระบุว่าใช้เทคนิค ต้นทุนต่ำด้วยนวัตกรรมสูง เช่นการออกแบบชิ้นส่วนให้สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย ผลิตด้วยแรงงานท้องถิ่นและใช้ซอฟต์แวร์ Open Source ที่ปรับแต่งเป็นระบบควบคุมการบิน ผลลัพธ์คือราคาต่อเครื่องอาจไม่ถึง เจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่าราคาโดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper ของอเมริกาที่อยู่ราว สามสิบสอง ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหลายเท่า แม้จะมีเสียงสงสัยจากผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายว่าตัวเลขเหล่านี้อาจยังเกินจริงไปบ้าง เพราะลาวยังไม่เคยมีอุตสาหกรรมอากาศยานที่พัฒนาไปไกลขนาดนี้ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่เชื่อว่าลาวอาจได้ร่วมมือกับสตาร์ทอัพเทคโนโลยีจากประเทศเพื่อนบ้าน และนำความเชี่ยวชาญทางด้านซอฟต์แวร์และการผลิตต้นทุนต่ำเข้ามาช่วยพัฒนา ซึ่งถ้าจริง นี่จะเป็นตัวอย่างที่ดีของความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียน ภาพการทดสอบบินที่เผยแพร่ภายหลังแสดงให้เห็นว่าเครื่องมีการทรงตัวที่นิ่งมาก การควบคุมราบรื่นและการเลี้ยวค่อนข้างแคบระบบสื่อสารระหว่างโดรนกับฐานภาคพื้นดินตอบสนองได้รวดเร็ว แสดงว่ามีสัญญาณที่เสถียรและอาจใช้ระบบสื่อสารดาวเทียมแบบสำรองคู่ Dual Redundant Link ซึ่งจะทำให้ยังคงทำงานได้แม้มีการตัดขาดบางส่วน คุณสมบัตินี้มักพบในโดรนระดับราคาสูงเท่านั้น ในมุมมองด้านสัญลักษณ์นี่คือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของลาวจากประเทศที่สงบและเป็นกลาง สู่ประเทศที่กล้าก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีขั้นสูง โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องขององค์การทหาร แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถของประเทศเล็กที่พยายามสร้างนวัตกรรมของตัวเองโดยไม่พึ่งพาการนำเข้าโดยสิ้นเชิง เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน โดรน Black Falcon อยู่ในตำแหน่งที่น่าสนใจโดรนไทย D Eagle ของไทยยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบและบรรทุกได้เพียง หนึ่งจุดห้า ตันส่วนโดรน เอช เอส หก แอล ของเวียดนามสามารถบินได้ไกลถึง สองพัน กิโลเมตร แต่ไม่มีรูปทรงสเตลขณะที่สิงคโปร์เน้นด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์มากกว่าโดรนโจมตีโดยตรง ดังนั้นหากลาวสามารถทำได้จริงแม้เพียงครึ่งหนึ่งของที่ประกาศไว้ มันก็อาจกลายเป็นโดรนสเตลที่คุ้มค่าที่สุดในอาเซียน เรื่องราคายังเป็นประเด็นสำคัญนักวิเคราะห์บางคนคาดว่าหากลาวสามารถผลิตได้ในราคาต่ำกว่า สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องก็อาจมีประเทศเล็กๆสนใจสั่งซื้อเช่นในแอฟริกาตะวันออกกลางหรืออเมริกาใต้แต่ในตอนนี้ลาวดูเหมือนจะเน้นการใช้งานภายในประเทศก่อน เพื่อสร้างฝูงโดรนลาดตระเวนและเสริมกำลังทางอากาศโดยไม่ต้องพึ่งเครื่องบินขับไล่ สิ่งที่ทำให้โครงการนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นคือความลับของมัน มีรายงานว่า Project Black Falcon เริ่มพัฒนามานานกว่า หก ปีโดยดำเนินการอย่างลับสุดยอดวิศวกรและช่างเทคนิคใช้รหัสแทนชื่อจริง และแม้แต่หน่วยงานรัฐบาลบางแห่งก็ไม่รู้ว่าโปรเจกต์นี้คืออะไรจนกระทั่งก่อนเปิดตัวไม่นาน ระดับการปกปิดแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความจริงจังอย่างมาก หากข่าวลือเกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ สำหรับจดจำภาพการติดตามเป้าหมายอัตโนมัติและการเข้ารหัสสื่อสารเป็นความจริง นั่นหมายความว่าโดรนลำนี้อาจท้าชนกับระบบระดับกลางของโลกได้เลย โดรนนี้ยังมีศักยภาพใช้งานด้านอื่นนอกเหนือจากทหาร เช่นใช้ตรวจภัยพิบัติสำรวจสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่ลำเลียงของข้ามพื้นที่ภูเขา เนื่องจากลาวมีภูมิประเทศที่ท้าทาย การทดสอบโดรนที่นี่จึงถือเป็นสนามจริงที่ดีมาก ถ้ามันสามารถทำงานได้ดีในสภาพแบบนี้ ก็แปลว่ามันพร้อมสำหรับภารกิจที่ยากยิ่งกว่า ในวันเปิดตัวปฏิกิริยาของผู้คนหลากหลายมากเจ้าหน้าที่ลาวแสดงความภาคภูมิใจ นักข่าวต่างชาติเต็มไปด้วยความสงสัย ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย เวียดนามและสิงคโปร์ต่างจับตามองอย่างใกล้ชิดสื่อไทยรายงานอย่างระมัดระวังแต่ก็ยอมรับว่าความพยายามของลาวครั้งนี้ถือว่าน่าชื่นชม แม้ว่าโดรนนี้อาจยังไม่พร้อมใช้งานเต็มรูปแบบ แต่ก็ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปแล้วในระดับภูมิภาค สำหรับการรีวิวด้านประสิทธิภาพแม้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่สัญญาณที่เห็นจากการสาธิตครั้งแรกนั้นดีมาก ทั้งความนิ่งของการบินระบบควบคุมที่ฉลาดและรูปทรงที่ออกแบบมาเพื่อความล่องหน หากลาวสามารถพัฒนาต่อเนื่องและปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ดีขึ้นในอีก สอง ปีข้างหน้า Black Falcon อาจกลายเป็นโดรนพร้อมส่งออกภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็เป็นได้ สิ่งที่ลาวทำในตอนนี้ถือว่าน่าทึ่งมาก ประเทศที่มีทรัพยากรจำกัดสามารถก้าวเข้าสู่วงการเทคโนโลยีโดรนระดับสูงได้สำเร็จ และนั่นทำให้โลกต้องหันมามอง แล้วคุณล่ะคิดว่าโปรเจกต์ Black Falcon จะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมของอาเซียนจริงไหม หรือแค่การแสดงเพื่อสร้างภาพลักษณ์ คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าต่อให้สิ่งที่เราเห็นยังไม่สมบูรณ์แบบทั้งหมด แต่มันก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก เพราะเมื่อประเทศเล็กเริ่มกล้าที่จะสร้างนวัตกรรมของตัวเอง ประเทศอื่นๆ ก็ต้องเริ่มคิดใหม่เช่นกัน ถ้าคุณชอบรีวิวเชิงลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้ออกไปนะครับ ผมจะนำเรื่องราวเทคโนโลยีที่น่าสนใจจากภูมิภาคของเรามาเล่าให้ฟังอีก เพราะโลกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เราคิด ผมคือ Thailand Auto Review แล้วเจอกันในคลิปหน้าอย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดสนใจและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคตของทั้งเครื่องยนต์และโดรนครับ